คนต่อไป ไงครับพี่
วันนี้คือวันพรุ่งนี้ของนิวซีแลนด์หรือเปล่า
ใช่
เป็นหยังกลางวันคือสว่าง
ฮะ
เป็นหยังกลางคืนบ่มีแสง
อีเมล ดอท คอม อะไรคือบิตคอยน์
รูทวาร รูทวารใหญ่ๆที่มันเปื้อนขี้อะครับ
เด็กสมัยนี้เขาชอบอะไรกันแบบนี้เหรอ พ่อแม่เธออยู่บ้านหรือเปล่า
มิสปิปปี้
หมายถึงมิสซิสซิปปี้หรือเปล่า เฮ้ย ผมไม่ใช่พจนานุกรมนะ
หลานของฉันเนธาน
เพลงที่ร้องว่าเมียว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 
มหาวิทยาลัย ไม่สิ สาวมหาลัย เด็ดเด็ด
เอาจริงดิ
ครูสุวนิชข้อสอบฟิสิกส์ ข้อสอบหลุดครูสุวนิชมูลค่าตลาดบิตคอยน์
กัญชาถูกกฎหมาย
ข้อสอบหลุดครูสุวนิชปี สองพันยี่สิบห้า
คุณจะทำแบบนี้ทั้งวันน่ะเหรอ
อะไรคือ six seven
ตัวแม่งน่ารัก
คุณหมายถึงตัว
ตัวแม่งน่ารัก
คุณหมายถึงตัวไม่
น่ารัก
อดรอเต็มสูบ
อ่ะ
อดรอเต็มสูบสำหรับชายที่หนักหนึ่งร้อยหกสิบห้าปอนด์
โอเค
เต็มสูบสำหรับชายอายุยี่สิบหนักหนึ่งร้อยหกสิบห้าปอนด์สัญญาณการติดยา
ดาวน์โหลด Firefox
คุณรู้จักโคมไหม
วิธีซื้อบิตคอยน์
เรือไททานิก หนังเรือไททานิก ฉากวาดรูปเรือไททานิก ภาพหน้าอกของโรส เออรอบสอง
เฟซบุ๊ก ดอท คอม หลานชายฉันเนธาน
ไม่อะ
พญานาคมีจริงบ่
แฮมสเตอร์ฟรี
เลิกซื้อบิตคอยน์
skin ตัวละคร
คุณพูดถึงตัวไหนล่ะ
M All New
เหลือจะเชื่อ ต่อไป คนต่อไป
แม่นหยังมะพร้าวคือสูงแท้มะม่วงส้มได้จั่งใด
เดี๋ยว แล้วเรื่องเมื่อกี้ล่ะ
แม่นหยังแตงโมถึงกลม
โอเค อย่าพูดอะไรแปลกๆอย่างนั้นสิ
วิธีการบอกพ่อแม่ว่าท้อง
ก็วิธี
บอกว่าท้อง
อืมเจนนิเฟอร์
เดินเบอร์ราคาถูก
ฮัลโหล นี่ เอฟ บี ไอ
วิธีอ่านออกเสียงโดกะคอย
อันนี้เป็น Google Map นะ เออขอลองล่ะ
ไม่ไม่ไม่
โอ้ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรเข้ามาเลยเข้ามาเลย พอดีวันนี้มันเป็นวันครบรอบก่อตั้ง Google นะนะ เราก็เลยมีการตกแต่งนิดหน่อย
ทำไมตดถึงเหม็น
มันเป็นหนึ่งวันที่มีความสำคัญมาก แต่คุณอยากจะรู้ว่าทำไมตดถึงมีกลิ่นนะ
เที่ยวบินไปวอชิงตัน
เปลี่ยนเงินในธนาคารทั้งหมดเป็นโดกะคอยวิธี
โอเค Glass ค้นหาวิธีการหลีกเลี่ยงการโดนบูลลี่ตอนใส่ Google Glass
ที่เราบินไปที่กรุงวอชิงตัน
ผมรู้ว่าคุณจะทำแบบนั้น ผมว่าปุ่มคุณค้างแล้วนะ
น้ำพริกหนุ่มเฮ็ดจากคนแม่นบ่
นั่นผิดแล้วล่ะ เดี๋ยวนายจะได้รู้นะ เกมเวลาเขียนในภาษาไทยมีสอเสือการันหรือเปล่า
เกมไม่มีสอเสือกะลัน
โอ้ ผมทรงตลกตลก
เราสามารถฟ้องประตูที่เราชนได้ไหม
ค้นหาหม้อเม็ดราคาถูกใกล้ฉัน
ทำไมตดของฉันถึงเหม็น
สิบ
อ๋อเหรอ
สิบเนื้อเดบเศษเนื้อ
ไม่เอา
เราเปิดให้บริการทุกคนเข้ามากันเลย ข้างในบรรยากาศดีมาก อืมเดี๋ยวนี้เนี่ยเดี๋ยวมันก็ก็มา
ต่อไป โค้ดต่อไป เข้ามา
ว่าจั่งใด Google เป็นหยังส้มคือเปรี้ยว
เพราะว่า
พญานาคกินได้อยู่บ่ แป้งเด็กเฮ็ดจากเด็กจริงบ่
แกรู้คำตอบอยู่แล้วนะ
วิธีเลี่ยงภาษีนำเข้า
อะไรคือสกิบิดี้
นั่นมือถือลูกคุณ
มันคือยาเสพติดหรือเปล่าขอรูปนางสการวาตี ได้เลยกำลังเปิดรูปสปาเกตตี้
ไม่เขาไม่ได้พูดอย่างนั้นเลย เหมือนว่าเราจะหาคำว่าเฟลตุดชิกตุดเฟลตุดตุ๊ดตุ๊ดไม่เจอนะ
ข้อดีและข้อเสียของการเล่นเกม
ข้อดีของการเล่นเกมมีประมาณล้านล้านเหตุผลส่วนข้อเสียมีอยู่นิดหน่อย
ฉันคิดว่าไม่ผิดเลย
เอาข้อเสียไปไม่คิดจะอ่านข้อดีบ้างเลยเหรอ
นมเก็บได้กี่วัน
พาฉันเข้าดาร์กเว็บทีสิ
ตามผมมา
Google กูเกิล ดอท คอม กูเกิล ดอท คอม เว็บไซต์ ในที่สุด
สูตรทำอาหารที่ใช้นม
ทำอย่างไรให้คุณดูเหมือนคนตาย
เปิดรูปตีนโซนิกเดอะเฮดฮอก
แล้วคุณจะเอารูปไหนบ้างล่ะ
เปิดแม่งทุกรูป
เอาเดี๋ยวก่อนดิเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น
รูปภาพนางสการวาตี รูปสปาเกตตี้อีก
ไม่ใช่รูปนั้นไม่ใช่รูปนั้น
รูปนางสการวาตี
นมหมดอายุสามารถกินได้ไหม
ไม่
จะเป็นยังไงถ้ากินนมหมดอายุ
ก็แล้วจะถามตั้งแต่แรกทำไมวะ
จะหาซื้อเหล้าราคาดีได้อย่างไร
ขอโทษนะคะฉันไม่เห็นสปาเกตตี้ในรายชื่อนะคะ
เนี่ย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 
ลองประวัติการค้นหา